สวัสดีครับคูโบต้าโปรดีโดนใจโปรแรงแห่งสยามประเทศ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิวสินค้า ก็ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยการจะออกไปรีวิวสินค้ากับผู้ใช้งานจริง หรือว่าไปทดลองขับจริงๆเนี่ยก็อาจจะดูเป็นเรื่องยุ่งยากไปหน่อย วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า วันนี้เรามีสินค้าอะไรใหม่บ้าง กับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมยินดีที่จะนำเสนอรถดำนาคูโบต้าแบบเดินตาม ซึ่งเป็นตัวใหม่เลยจริงๆนะครับ พัฒนามาจากรุ่นเก่า เดี๋ยวมันจะมีคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมันจะดีกว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สำหรับรถดำนาของคูโบต้านะครับ เราก็จะมี 2 แบบหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือแบบเดินตามแล้วก็แบบนั่งขับ วันนี้เนี่ยคูโบต้าเราพัฒนานะครับ ในส่วนของรถดำนาเดินตามรุ่นใหม่นะครับ ชื่อรุ่นว่า KW4 นะครับ ซึ่งพัฒนามาจากตัว SPW 48 CM Plus รถดำนาเดินตามแบบ 4 แถวที่เราคุ้นเคยกัน วันนี้เนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของรูปโฉมนะครับ ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นเราเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์มานะครับ ให้หน้าตามันดูดุดันแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยในยุคนี้ครับนอกจากหน้าตาที่ดูดุดันและสีเป็นสีส้มสะดุดตาแล้วนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนจากระบบเดิมนะครับ มาเป็นระบบแบบ LED นะครับ ซึ่งทำให้การส่องสว่างเนี่ยมันคมชัดขึ้น สามารถทำงานในพื้นที่ที่แสงน้อยนะครับ ได้อย่างสมบูรณ์แบบในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นก่อนนะครับ ตัวที่เป็นตัวรถดำนาเดินตาม4แถวรุ่นก่อนเนี่ยเครื่องยนต์ขนาดเดิมก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4.35 แรงม้า ตัว KW4 เนี่ยเราเพิ่มเครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ 5 แรงม้านะครับทำให้เพิ่มกำลังในการฉุดลากผ่านอุปสรรคมากเพิ่มกำลังฉุดลากได้ดีทำให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นยิ่งขึ้นถังบรรจุเชื้อเพลิงนะครับ ก็ยังคงใช้เชื้อเพลิงเป็นเบนซินอยู่นะครับจากเดิมเนี่ยที่ถังบรรจุเชื้อเพลิงเนี่ยจะสามารถจุได้อยู่ที่ 4 ลิตรนะครับ ตัว KW4 เนี่ยเราพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ให้สามารถจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 10 ลิตรด้วยกันนะครับทำให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ราบรื่น และด้วยความที่ถังบรรจุเชื้อเพลิงใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เจ้าตัว KW4 เนี่ยสามารถทำงานได้ถึง 7-13 ไร่ต่อวันด้วยกันการปรับระยะห่างในการปักดำนะครับ ระยะห่างระหว่างกอเนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง 6 ระยะด้วยกันนะครับ เริ่มต้นด้วยระยะที่ 14 เซน 16 เซน 18 เซน 21 เซน 25 เซน แล้วก็ 28 เซนติเมตร ส่วนระบบป้อนก้า นะครับเราเปลี่ยนจากการป้อนก้าแบบรุ่นเก่าที่ใช้เฟืองลำเลียงในการป้อนก้านะครับตัวนี้เราเปลี่ยนมาใช้สายพานเหมือนรุ่นพี่เจ้าตัว6แถวทำให้การส่งก้าเข้าสู่ช่องปักดำมันราบรื่นยิ่งขึ้นลดการติดขัดของแผ่นก้าเวลาที่เราใช้งานครับความลึกในการปักดำเนี่ยเราก็ยังสามารถเลือกความลึกในการปักดำต้นกล้าลงในแปลงนาได้นะครับเริ่มต้นที่ 0.7 นะครับจนถึง 3.7 เซนติเมตรสามารถปรับความลึกตื้นในการปักดำได้ตามแต่ใจที่ลูกค้าต้องการเลย ความเร็วในการปักดำนะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วในการปักดำจะอยู่ที่ 0.85 เมตรต่อวินาทีนะครับลูกค้าสามารถเลือกความเร็วในการปักดำให้เหมาะสมในการใช้งานในแต่ละครั้งในแต่ละพื้นที่แปลงนาได้ และยังคงเอกลักษณ์นะครับด้วยการเลี้ยวแบบ Zero Turn นะครับสามารถเลี้ยวได้อย่างคล่องตัวแม้จะอยู่ในพื้นที่แปลงนาขนาดเล็กทำให้การทำงานเนี่ยได้ประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้นครับในการปรับความสูงของตัวรถดำนาได้ถึง3ระดับด้วยกันนะครับทำให้สามารถยกตัวรถดำนานะครับผ่านคันนาสูงๆได้ตามการปรับตั้งของลูกค้านะครับที่สำคัญเลยเนี่ยรถดำนาตัวนี้น้ำหนักเพียง169กิโลกรัมเท่านั้นและถาดเลื่อนก้านะครับก็ยังสามารถสวิงหน้าหลังได้ทำให้ลดปัญหาเรื่องของการป้อนก้านะครับสามารถปรับถาดป้อนก้าเนี่ยขึ้นหน้าหรือถอยหลังให้เหมาะสมกับการใช้งานเดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นกันนะครับว่าเจ้าตัว KW4 รถดำนาเดินตาม4แถวรุ่นใหม่ของคูโบต้าเนี่ยมันพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างและมันดีกว่าเจ้าตัวรถดำนาเดินตามแบบ4แถวรุ่นเก่ายังไงหนึ่งเลยนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มาถึง5แรงม้านะครับเพิ่มกำลังฉุดลากลุยหล่มได้ดีนะครับ2ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้มาใหญ่ขึ้นนะครับสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนะครับ3การลำเลียงก้านะครับเปลี่ยนจากการลำเลียงก้าแบบเดิมก็คือเป็นเฟือง เป็นฟันเฟืองในการลำเลียงก้าเป็นสายพานนะครับทำให้ความลื่นไหลในการทำงานเนี่ยมันก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไฟหน้า LED รูปทรงโฉบเฉี่ยวทันสมัยและที่แน่ๆนะครับเรามีวารันตีให้ถึง2ปี600ชั่วโมงและมีสินเชื่อดีๆนะครับจากสยามคูโบต้าลิสซิ่ง ข้อดี4ข้อนี้ผมว่าเพียงพอในการตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของ KW4 คันนี้แล้วครับ ให้ทันกับกระแสยุคการดำนาในยุคนี้นะครับต้องบอกว่าข้าวดีดเยอะหญ้าเยอะการดำนาถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการทำนาในยุคนี้ยังไงฝาก KW4 และคูโบต้าโปรดีโดนใจโปรแรงแห่งสยามประเทศไว้ด้วยครับขอบคุณครับ